สวัสดีค่ะ มาอัปเดตข่าวธุรกิจกันหน่อยนะคะ ปีนี้ทาง SUSCO หรือ SUSC เขามีแผนใหญ่เลยค่ะ โดยคุณชัยฤทธิ์ สิมโรจน์ผู้บริหารของ SUSCO ได้เปิดเผยแผนการลงทุนรวมทั้งหมดสำหรับปี 2569 นี้ ไว้ที่ประมาณ 400 ล้านบาทเลยทีเดียว โดยเงินลงทุนก้อนนี้จะแบ่งเป็นการเปิดสถานีบริการน้ำมันแห่งใหม่เพิ่มอีก 10 แห่ง ใช้งบประมาณ 300 ล้านบาท และอีก 100 ล้านบาทจะใช้สำหรับเปิด SUSCO Square เพิ่มอีก 1 สาขาค่ะ ที่น่าสนใจก็คือ ตอนนี้ SUSCO ไม่ได้มีรายได้จากแค่น้ำมันอย่างเดียวนะคะ เขามีรายได้เสริมอื่น ๆ ที่ไม่ใช่ธุรกิจน้ำมันอยู่แล้ว เดือนละกว่า 10 ล้านบาทเลยทีเดียว และเขาก็ตั้งเป้าว่าจะเพิ่มรายได้ในส่วนนี้ให้เป็น 20 ล้านบาทต่อเดือนในอนาคตอันใกล้นี้ด้วยค่ะ ถึงแม้ว่าตอนนี้สัดส่วนรายได้หลักๆ ประมาณ 85%จะยังคงมาจากกลุ่มธุรกิจน้ำมัน แต่รายได้จากส่วนอื่น ๆ อย่างเช่นพันธมิตรอย่าง BYD และธุรกิจ Non-Oil อื่น ๆ ก็กำลังเติบโตขึ้นเรื่อย ๆ ค่ะ